วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วครับ แนวทางวันนี้ครับมีมาให้ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก หนึ่ง คู่ครับ เอดีวีซีลีกฮอลแลนด์ หนึ่ง คู่ พรีเมียร์ชิพอังกฤษ หนึ่ง คู่ ลาลีกาสเปน หนึ่ง คู่ และบุนเดสลีกาเยอรมัน หนึ่ง คู่ฮะ จะมีคู่ไหนกันบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์แล้วฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ แอดไลน์กันเข้ามาที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ มีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฝากไว้ด้วยครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มคู่แรกของเรากันเลยดีกว่าฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก อลันยาสปอร์เจ้าบ้านเปิดสนามใจแอนปาร์คสเตเดียมรับกันมาเยือนกาลาตาสลาย เวลาลงเตะของคู่นี้เที่ยงคืนนะฮะ ราคาบอลผู้มาเยือนอย่างกาลาต่อ หนึ่งจุดห้า ลบห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม สี่พันเจ็ดร้อยสิบหก คน ให้เจ้าบ้านอลันยาสปอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะด้านผู้มาเยือนอย่างกาลาตาสลายมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอลันยาสปอร์นะฮะ แบ่งเป็นเสมอไป สอง ชนะ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ เสมออิสตันบูลบาซักเซฮี หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนซูเปอร์ลีกตุรกีรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม เสมอเฟเนบาเช่ สองสอง ครับ เกมเยือนรอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้นะครับ ชนะคอนยาสปอร์ สองหนึ่ง ครับ เกมเยือนรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ชนะเบซิกตัส สองศูนย์ ครับ เกมเย่าตุรกีซูเปอร์ลีกรอง ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มฮะแพ้เอยุปสปอร์ หนึ่งสอง นะครับ เกมเยือนซูเปอร์ลีกตุรกีรอง ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สอง นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ได้ สอง เสีย ศูนย์ ประตูฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างกาลาตาซารายนะฮะ ชนะไป สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ ชนะคอนยาสปอร์ สามหนึ่ง ครับ เกมย่อตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ สอง ลูกจบเจ้าฮะ แพ้อาทักแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ เกมเยือนรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรองปอปอเสียครับ ชนะอียุปสปอร์ สองศูนย์ ครับ เกมเยือนตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง ชนะลิเซสปอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ฮะ เกมเหย้าตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ สองจุดสองห้า เสียครึ่งครับ และชนะคายเซลิสปอร์ สี่ศูนย์ ครับ เกมเยือนตุรกีซูเปอร์ลีกต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน สาม นัด ชนะ สาม นัดรวดนะครับ เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ได้ เก้า ไม่เสียประตูเลยครับ สถิติ head to head การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมา ยี่สิบสาม นัดครับ แบ่งเป็นเจ้าบ้านอลันยาสปอร์ชนะไป ห้า นัด เสมอกันในเวลา สาม นัด ส่วนผู้มาเยือนอย่างกาลาตาซารายชนะไป สิบห้า นัดครับผม พรีวิวก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ครับ เจ้าถิ่นอลันยาสปอร์ผลงานลุ่มๆดอนๆครับขาดความสม่ำเสมอ หก เกมแรกคว้าชัยไปได้เพียง สอง นัดขณะที่ทีมเยือนกาลาตาซารายผลงานในลีกยอดเยี่ยมครับ หก เกมแรกชนะรวดทั้ง หก นัดฟอร์มโหดสมกับเป็นจ่าฝูงของตารางจริงๆ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่ากาลานั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าเกมรุกก็อันตรายและเฉียบคมมากๆและเต็มไปด้วยผู้เล่นฝีเท้าดีและมีชื่อเสียงมั่นใจว่าเกมนี้พวกเขาจะบุกมาไล่บี้เอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับกาลาตาซารายบุกเอาชนะอลันยาสปอร์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ นะฮะกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสูงครับ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ทเวนเต้เจ้าบ้านเปิดสนามเดกลอสเฟสเต้รับการมาเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะราคาบอลเจ้าบ้านทเวนเต้ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมอ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คนให้เจ้าบ้านทเวนเต้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันครับเริ่มที่เจ้าบ้านทเวนเต้ครับชนะไป สอง ครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัม ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตนะฮะต่อปอปอกินเต็มเสมอ เอ็น เอ ซี เบรดา สองสอง นะครับเกมเย่าต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับแพ้ เอ็กเซลซิเออร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับเกมเยือนต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับชนะฮิเลวีน สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับเกมเยือนพรีเมียร์ดัตบอลราคาเสมอครับกินเต็มแพ้ พี เอส วี ไฮโอเฟน ศูนย์สอง ครับเกมเย่าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตลอง หนึ่ง ลูกเสียนะครับฟอร์มเกมเย่าในลีกแข่ง สอง ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สอง เสีย สี่ ประตูครับด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังผู้มาเยือนอย่างฟอร์ตูน่าซิตตาร์ดครับแบ่งเป็นชนะ สาม นะครับแพ้ สอง ชนะอูเทคไป หนึ่งศูนย์ ครับเกมเย่าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตลองปอปอกินเต็มครับแพ้เฟียนูศูนย์สอง ครับเกมเยือนรอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่งชนะเทลสตาร์ สามหนึ่ง ครับเกมเยือนพรีเมียร์ดัตลองปอปอกินเต็มฮะชนะในเมเกน สามสอง ครับเกมเย่าพรีเมียร์ดัตลองปอปอกินเต็มและแพ้ เอ็น เอ ซี เบด้า สองหนึ่ง นะครับเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตลองปอปอเสียครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สาม นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ได้ หก เสีย สี่ ประตูครับ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ฮะคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สิบสอง ครั้งเท่านั้นนะครับแบ่งเป็นทเวนเต้ชนะไป แปด เสมอกันในเวลา หนึ่ง นัดส่วนฟอร์ทูน่าซิตตาชนะไป สาม นัดครับผม ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทผู้มาเยือนอย่างฟอร์ทูน่าซิตตาร์ครับทำผลงานช่วงโค้งแรกได้ดีด้วยการเกาะขึ้นมาล้างอันดับ หก ของตารางแม้ว่านัดนี้จะออกไปเยือนก็ตามแต่มั่นใจว่าถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมที่ทำไว้มั่นใจโคตรๆว่าเกมนี้ไม่มีทางแพ้กลับออกมาครับขณะที่ทเวนเต้เจ้าถิ่นเองฟอร์มการเล่นยังจับต้นชนปลายไม่ถูกแม้ว่าเกมล่าสุดจะเพิ่งถล่มคู่แข่งมาก็ตามแต่การรับมือคู่ต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาอย่างนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าง่ายแน่นอนละครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้ทเวนเต้ต่อ หนึ่งจุด จุดสองห้า มองว่าสูงเกินไปหน่อยถ้าเทียบกับผลงานที่ยังแกว่งและคู่แข่งดีกว่าด้วยซ้ำไปครับ ทีเด็ดบอลลองฟอร์ทูน่าซิตตาร์ด หนึ่งจุดสองห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดบุกมาเสมอทเวนเต้ สอง ประตูต่อ สอง ครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงนะฮะ ไปกันต่อคู่ที่ สาม ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ เปิดบ้านเดอะฮอลทอนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยาม เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองนะฮะ ราคาบอลเวสต์บรอมวิชต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบสิบ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ให้เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชครับ แบ่งเป็นแพ้ไป สอง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะฮะ แพ้มิดเดิลสโบหนึ่งประตูต่อ สอง ครับ เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพรอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ ศูนย์หนึ่ง ครับ เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอกินเต็ม เสมอพอร์ตมัธหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ครับ เกมเหย้านะฮะ ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ และชนะเล็กแฮม สามสอง นะครับ เกมเยือนเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สอง เสีย สอง ประตูครับ ด้านฟอร์ม ห้า นัดหลังของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แบ่งเป็นเสมอ สอง ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอโคเวนทรีมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเหย้าบอลราคาเสมอจบเจ้าครับ เสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ด สองสอง นะครับ เกมเยือนเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดห้า เสีย ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ สองศูนย์ ครับ เกมเหย้าเดอะแชมเปี้ยนชิพบอลราคาเสมอกินเต็ม ชนะชาลตันแอตแลนติก หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเยือนเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม และแพ้เบรตัน หนึ่งสอง ครับ เกมเยือนเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สี่ เสีย สี่ ประตูฮะ Head to Head การพบกันของคู่นี้ทั้งหมดนะครับ แบ่งเป็นเวสต์บรอมวิชชนะเลสเตอร์ไป สาม นัด เสมอกันในเวลา สาม นัดครับ ด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะเวสต์บรอมวิชได้ แปด นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by เจ เค อีเลฟเว่น ฮะ แมตช์นี้ทีมเยือนเลสเตอร์ครับดูดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มกลับออกไป เพราะผลงานตลอด สี่ เกมลีกท้ายยังไม่แพ้ใครและกำชัยไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง ฮะ ยิงรวมกันไปทั้งสิ้นกว่า ห้า ประตูเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังเซฟคลีนชีทได้ถึง สาม คราอีกด้วย เรียกได้ว่าเกมรุกก็แจ่มเกมรับก็ไม่ธรรมดาครับ สวนทางกับเจ้าถิ่นเวสต์บรอมวิชที่ สอง เกมลีกท้ายแพ้รวดและโดนถลุงตะข่ายตายอนาถไปหนอๆสามเม็ด เห็นได้ชัดว่าความมั่นใจกับโมเมนตัมของทีมกำลังป่วนเลยฮะ ยิ่งเป็นโอกาสให้ผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์บุกมาสร้างความปั่นป่วนและโกลาหลลุ้นเก็บแต้มกลับออกไป เมื่อพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมต่างๆแล้ว แนะนำอยู่รองเลสเตอร์ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้บุกมายันเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮะ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ สี่ เราไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนฮะ กิโรนาเจ้าบ้านเปิดสนาม มูนิซิปาลเดมอนติลิบีรับกันมาเยือนเอสปันยอนครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองครับ ราคาบอลเสมอ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ ผลโหวตรวม ห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านกิโรนามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ฮะ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านกิโรนานะครับ แบ่งเป็นแพ้ไป สาม เสมอ สอง ฮะ เสมอแอตบิลเบา หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนลาลิก้าสเปนลอง หนึ่ง ลูกกินเต็มฮะ แพ้เลบันเต้ ศูนย์สี่ ครับ เกมเย่าต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ เสมอเซลตาบีโก้ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม แพ้เซบีย่า ศูนย์สอง ครับ เกมเย่าลาลิก้าสเปน บอลราคาเสมอเสียนะครับ แพ้บียาเรอัลศูนย์ประตูต่อ ห้า นะครับ เกมเยือนลาลิก้าสเปนรอง หนึ่ง ลูกเสียครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ได้ หนึ่ง เสีย เก้า ประตู ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของเอสปันยอนนะครับ แบ่งเป็นเสมอ สอง ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ฮะ เสมอบาเลนเซีย สองสอง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าสเปนต่อปอปอเสียครึ่ง แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สอง ครับ เกมเยือนลาลิก้าสเปนรอง ศูนย์จุดห้า เสีย ชนะมายอร์กา สามสอง ครับ เกมเหย้าต่อ ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ ชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าสเปนต่อปอปอกินเต็ม และเสมอเรอัลโซซิดัด สองสอง ครับ เกมเยือนลาลิก้าสเปนรอง ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้าน สอง นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สอง เสีย สี่ ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ แบ่งเป็นเจ้าบ้านกิโรนาชนะเอสปันยอนไป แปด นัด เสมอกันในเวลา สี่ นัดครับ ส่วนเอสปันยอนชนะกิโรนาได้ สาม นัด สถิติการเจอกันกิโรนาดูดีกว่าเฉยเลยฮะ บอลแปลกๆนะครับคู่นี้ ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ครับ เจ้าถิ่นกิโรนาผลงานในลีกย่ำแย่เพราะลงแข่งไป หก นัดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น แถมเกมรับยังหละหลวมเสียไปถึง สิบหก ลูก ไม่แปลกที่พวกมึงจะจมบ๊วยของตารางครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเอสปันยอนผลงานดีกว่า หก เกมแรกคว้าชัยไป สาม นัด เรทราคาเปิดมาให้เสมอนะครับ ยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเอาเสียเลย เพราะบอลแบบนี้ออกหน้าไหนก็ได้ฮะ กิโรนาก็หวังจะชนะเกมแรกของฤดูกาล แต่เอสปันยอนก็มีผลงานที่ดีกว่า โอกาสจบเจ้ามีสูงมากๆครับ แต่ถ้าให้เลือกขอเลือกยืนฝั่งทีมเยือนที่มีผลงานที่ดีกว่าแล้วกันฮะ มองว่าเกมนี้เอสปันยอนมีทีเด็ด ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ เอสปันยอนบุกมาเชือดกิโรนาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ดเต็มสิบ นะฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางต่ำครับ วิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเปิดสนามอาริอันส์อารีนารับการมาเยือนแวร์เดอร์เบรเมน เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลบาเยิร์นต่อ สาม ลูกครับ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากเว็บไซต์ FotMob นะครับ ผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นแปดพันสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างแวร์เดอร์เบรเมนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองฮะ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของทั้ง สอง ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ้าบ้าน ชนะไป ห้า นัดรวดเลยนะฮะ ชนะฮอฟเฟนไฮม์ สี่หนึ่ง นะครับ เกมเยือนบุนเดสลีกาต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม ชนะเชลซี สามหนึ่ง ครับ รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะฮัมบูร์ก ห้าศูนย์ ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีกาเยอรมันต่อ สาม ลูกกินเต็ม ชนะเอาส์บวก สามสอง ครับ เกมเยือนบุนเดสลีกาเยอรมันต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ และชนะเวเฮนไวบาเดน สามสอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวต่อ สามจุดเจ็ดห้า เสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างแวร์เดอร์เบรเมนครับ แบ่งเป็นแพ้ไป สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ฮะ แพ้ไฟรบวก ศูนย์สาม ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีกาต่อปอปอเสียครับ ชนะกลับบัก สี่ศูนย์ ฮะ เกมเยือนบุนเดสลีกาเยอรมันรองปอปอกินเต็ม เสมอเลเวอร์คูเซ่น สามสาม ครับ เกมเหย้าบุนเดสลีการอง ศูนย์จุดห้า กินเต็ม แพ้แฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งประตูต่อ สี่ ครับ เกมเยือนบุนเดสลีการอง หนึ่ง ลูกเสียนะครับ และแพ้บีเลเฟล ศูนย์หนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวบอลราคาเสมอเสียครับ Head to Head การพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ แบ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป ยี่สิบเก้า นัด เสมอกันในเวลา สาม นัด ส่วนแวร์เดอร์เบรเมนเคยชนะบาเยิร์นมิวนิกได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับ แม่งขาดจังวะ พรีวิวก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทคู่นี้ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยครับว่าทีมไหนจะเข้าวินในวันนี้ ซึ่งทีมนั้นก็คือบาเยิร์นมิวนิกแถมมีโอกาสถลุงประตูใส่คู่แข่งแบบเละเทะอีกด้วยฮะ เพราะเสือใต้ครับโชว์ฟอร์มช่วงต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าชัยได้ทั้งหมด สี่ นัดที่ลงเตะพร้อมกับกระทุ้งประตูคู่แข่งไปแบบเน้นๆถึง สิบแปด ลูก เรียกได้ว่าเปิดบ้านคราวนี้เตรียมจัดหนักจัดเต็มเช่นเคยครับ ขณะที่เวเดอร์เบเมนนะฮะผู้มาเยือนเองผลงานโดยรวมยังแกว่งแบบไม่หยุดนิ่ง ยิ่งเกมล่าสุดครับแพ้มาเสียด้วยฮะ ศูนย์สาม มองดูแล้วการออกไปเยือนทีมจ่าฝูงในรอบนี้รอแพ้แบบเละเทะกลับออกมาสถานเดียวครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้บาเยิร์นต่อ สาม ลูกถือว่าไม่สูงอะไรเลยถ้าเทียบกับผลงานที่สวยหรู และยิงได้โหดเหี้ยมขนาดนี้ ยังไงก็ต้องขอเลือกถือหางบอลต่อบาเยิร์นมิวนิกกินเต็มแน่นอนครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกเฉิดฉายเปิดบ้านตบแวร์เดอร์เบรเมนไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ กำแพงอยู่ที่ สี่จุดสองห้า วางสูงแล้วกันครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ มีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างผมพรีวิวลงสกอร์ไปเท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกซุปเปอร์ลีกตุรกี อารันยาสปอร์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนกาลาตาซาราย เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างกาลาบุกมาต่อ หนึ่งจุดห้า ผมให้กาลาตาซารายเอาชนะอรัญญาสปอร์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสูงครับ คู่ที่สอง พีบีดัตฮอลแลนด์ครับ ทเวนเต้เปิดบ้านรับการมาเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดบอลคู่นี้เจ้าบ้านทเวนเต้ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับ ผมให้เสมอกันในเวลาไป สอง ประตูต่อ สอง กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงครับ คู่ที่สาม ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ เกมคู่นี้เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ผมให้เสมอกันไปในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางต่ำนะครับ คู่ที่ สอง กิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสปันยอนครับ เกมนี้บอลราคาเสมอครับ ผมให้เอสปันยอนบุกชนะกิโรนาหนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางต่ำครับ และคู่ที่ ห้า ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนแวร์เดอร์เบรเมนครับ เกมนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นต่อ สาม ลูก ผมให้บาเยิร์นมิวนิกชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สี่จุดสองห้า วางสูงครับ แนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศฮะ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้วครับผมพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีและแกน